มา สวัสดีฮะชาว Eclipse Isle ทุกคนเลยนะครับผม อยู่กับผม NaRaRook นะฮะวันนี้มาร่วมกิจกรรม ตรุษจีนนะครับประจำปีนะครับผม มากันกับกลุ่ม Eclipse Isle TH นะครับก็วันนี้มาร่วมถ่ายรูปนะครับด้วย skin นะครับ ด้วย costume สีแดงผมไม่มีตัวสีแดงย้อมไว้เลยทุกคน มีแค่มิโกะตัวเดียวนะครับ <laughs> ย้อมสดๆโชคดีแค่ไหนนะครับผมที่ ผงย้อมเนาะ ผงย้อม costume ยังเหลืออยู่ก็จัดมาแจ่มๆเลยฮะกับมิโกะเดี๋ยวเราลงไปนะฮะลงไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปตีกันที่วงสุดท้าย เดี๋ยวไปเจอกันที่พื้นเลยทุกคน เดี๋ยว โอ้โหอยู่ซะสูงเลย ไปหาเพื่อนก่อน ฮัลโหล รอด้วย รอด้วยมาแล้ว โอ้ย โอ้โหเลือด เลือดไม่สู้ดีเลยฮะ พี่ฮะ พี่จ๋า รอก่อน โอ้ยเดี๋ยววิ่งเข้าไปเขาชนตายเลยเนี่ย โอเคมีลิงสีทองมาด้วยนะ สีทองก็พอได้อยู่นะ อย่าเผลอตีกันนะ เอ้ยโอ้โหชนหนาม เอ้ยอย่าโอ้โหเดี๋ยวก็จะตีกันซะละ อย่าเผลอตีนะ วิ่งไปก่อนรวมตัวฮะขอเติมเลือดก่อนได้ไหม เลือดไม่เต็มอ่ะ ขอบัฟก่อน ไปแล้ว ทุกคนรอก่อน ทุกคนรอมิโกะด้วย มาแล้วครับ รอได้ครับ มาแล้วมาแล้ว รู้สึกว่าจะมีสีอื่นที่ค่อนข้าง ไม่เข้าตรีมซะเลย ก็ยืนตรงหน้าไปซะเลยสิ ลิงหันมาหน่อย โอ้ แคปก่อน แคปไปหนึ่งทีนะฮะ วิสกา เตี้ยเอ้ยหมาโอ้หมามาทำไมเนี่ยยังขยับไม่เข้าที่เลยเดี๋ยวทุกคน เด็กน้อยยืนหน้าสุดฮะ อยากชัดนะครับอยากชัด ได้รูปแล้วฮะ เปิดไข่ให้แล้วนะ ไข่กำลังจะตกแล้วฮะ ได้ใครได้ใคร ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน เฮ้ยโหหมาเกะกะอะไรเนี่ย ไม่เอา โอ้ <laughs> เต่าใครเนี่ยมันมาขึ้นปุ่มเนี่ยฮะ เอาอะไรไปย่างดีให้มันหาย เอ้ยของข้า อุ้ยอุ้ยขอโทษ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  ชิบหาย มือลั่น <laughs> เกือบสวยเกือบสวย ขอโทษขอโทษ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้วฮะ แยกย้ายนะฮะจังหวะนี้ กลับมาเจอกันที่วงสุดท้ายแล้วกันนะ วีบอสเกิดว่ะ เอาบอสดีไหม เฮ้ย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  ตีกันเองไม่ได้นะ เขาตีบอสไปนะ โอ้ยเดี๋ยว เกือบโดนตีนะ <laughs> ไม่ยุ่งดีกว่า โอเคไม่ยุ่งละ โอ้เขาได้จอมมารไปด้วย ไวเปอร์ โหดร้าย นะจุดนี้ก็ทางใครทางมันแล้วกัน โอ้โมแลน เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเธอเจ้าหมัด โอ้ไม่อยากใส่ skill เลยว่ะ พลาดแน่เลย โอ้โหโมแลนมาอีกแล้วไปไหนได้บ้างก่อนเดี๋ยว <laughs> ไปตรงไหนก็เจอคนแบบนี้ไม่มีบอทนะฮะมีแต่คนอย่างเดียวเลยนะฮะ16คนล้วนๆนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ฮัลโหล ซิคิว เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่าเขาตายเพราะอะไรวะเมื่อกี้ มองเหมือนจะเป็น ฟ้าผ่าหรือไม่ก็ตกตึกตายนะ ขอบคุณคุณอะไรไม่รู้นะฮะเอาสอนไฟมาให้ ใจดีใจดีแล้วผมก็ต้องให้เนื้อเข้าไป1ชิ้นนะใช้ในการอธิษฐาน <laughs> ซึ่งผมก็ไม่มีของกินละ เรียบร้อยฮะ <laughs> ใครอะ ตามมาทำไมอะ โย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  <laughs> ใครครับ ใครครับ โอ้ยของย่างมาให้ด้วยอะ เอามันเทศไป ชิ้นเดียวที่มี แลกของแลกของ เอีย เอีย โดนสะกดรอยอีกแล้ว ไม่กลัวฮะ ก็มาดิฮะ ยังไม่ตีกันซะหน่อย คุณอะไรครับสกาเลต ถ้าดูคลิปเรารายงานตัวด้วยครับผม ยินดีที่ได้รู้จักฮะ <laughs> ยินดีที่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับผม ตอนนี้วงของเราบีบเข้าไป ลึกๆ โดนสะกดอีกแล้ว เอาคืนบ้าง ใครเนี่ยฮะ สกาเลตเลเวล 1เหรอ <laughs> ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ สะกดรอยหน่อย ลิง เติมน้ำก่อน เดี๋ยวน้ำหมด เฮ้ย เดี๋ยวเลือดไม่เต็ม มีคนกำลังวิ่งไปทางนี้นะ เดี๋ยวนะ เขาฆ่ากันแล้วเหรอ เอาละฮะผม ตอนนี้ เกิดศึกแล้วฮะ มีการฆ่ากันเกิดขึ้น เรียบร้อยฮะ ไม่รู้ดิงใครนะ ขอเข้าก่อนแล้วกัน โดนสะกดรอยอยู่ด้วยนะ เรียบร้อย เฮ้ย ใจเย็นคุณ อะไรคะเนี่ย เดี๋ยว จบอย่างนี้เลยเหรอ โอเคฮะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะจบเร็วเกินไปหน่อย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเก็บภาพกันในช่วงท้ายๆดีกว่า ก็เข้าไปดูนะครับ เข้าไปเป็นผู้ชม <laughs> ยังไม่ได้สู้อะไรเลย เข้าไปเป็นผู้ชมกันดีกว่า เป็นผู้ที่ร่วมรบแล้วไม่ได้เรื่อง <laughs> โดนฆ่าตาย ตอนนี้ในแผนที่นะครับที่ใกล้ๆกันอยู่นะครับ ผมเข้าไปดูกลางวงดีกว่า สายชนนะฮะ ถูกน็อกเอาท์ในโซนสุริยคาตไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ตอนนี้เหลือใครอยู่ในละแวกนี้ ขอตามไปดูแล้วกัน คนที่ยังหลงเหลืออยู่นะฮะ สายชนเหมือนจะเจอกับไวเปอร์ไปแล้ว แต่ไม่รู้ว่าทำไมไวเปอร์ไม่ฆ่าสายชนนะ ไวเปอร์อยู่แถวนี้ อุ๊ย อุ๊ย ข้างบน อุ๊ย ข้างบน มิสกัน คุณมิสกันทำอะไรลงไปฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะตรงนี้ ไม่ค่อยเก่งนะครับเรื่องการทำมุมมองนะฮะ มิดกันมามิดกันมาเอาใคร เอาไวเปอร์เหรอ มิดกันเอาไวเปอร์ยังไม่ได้นะฮะมิดกันหนีไปแล้วฮะ เจอรอยัลลิสนะครับ รอยัลลิสว่าไง ภาพสวยนะฮะตอนนี้ มุมมองค่อนข้างจะกว้างกันเลยทีเดียว ทุกคนยืนดูเลยว่าใครกำลังสู้กับใคร เอาละฮะ คุณทอมวิกนะฮะ ไวเปอร์เกิดอุบัติเหตุตายไปแล้วเรียบร้อย รอยัลลิสตายแล้วเหลือคุณอะไรเนี่ย ทอมวิกเหรอ ทอมวิกกับมิดกันนะฮะซัดกันนัวเลยไมมินกับหิวข้าวยิงธนูใส่กันอยู่ ไมมินว่าไงหิวข้าวหิวข้าวหิวไมมินหรือเปล่า จะหิวไมมินหรือเปล่าหิวข้าวไม่หิวนะครับโดนทอมวิกนะฮะจัดการฮะโมแลนเสียบเอาไมมินลัดเขาทำไม คุณมิดกันยังเป็นผู้ชมที่ดีออกไปสับไมมินแล้วเรียบร้อยหนึ่งทีครับ ไมมินกะจะเอาทอมวิกหนีจุกมาฮะจุกมาฮะ ไม่เห็นมิดกัน ไม่เห็น ต่างคนต่างล่องหนจัดไปดิฮะก็เห็นแล้วไงจัดไปเลย ไม่อ้าวโดนสับโดนตาย <laughs> เรียบร้อยฮะทอมวิก มิสกันนะฮะ ท้าชิงกับไมมินเท่านั้นนะฮะ วงสุดท้ายจะว่ายังไงกันเอ่ย ว่ายังไงกัน ใครตายก่อน ใครตายก่อนเดี๋ยวกินยาแข่งกัน ใครตายก่อนไมมินเรียบร้อยเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะฮะผมไมมิน เสียใจด้วยฮะ <laughs> โอเคครับผมจบไปกันเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมตรุษจีนก็ สุขสันต์วันตรุษจีนเหรอ โอเคฮะก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับกิจกรรมวันตรุษจีนนะครับก็ได้ถ่ายรูปด้วยกันเท่านั้นเองไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะมาตีรันฟันแทงกันนะครับให้เกิด ความอะไรกันก็เป็นความสนุกสนานระหว่างกลุ่มของเรานะฮะ Eclipse Isle TH นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะครับบอกเลยว่าสังคมเกมค่อนข้างแคบ <laughs> เพราะว่าคนเล่นน้อยนะฮะแล้วก็รักกันดีมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งก็ สำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วนะฮะแล้วยังไม่เคยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะก็เรียนเชิญนะครับผม เรียนเชิญทุกคนเลย เข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับเผื่อมีกิจกรรมอะไรจะได้ทำร่วมกันนะฮะ ช่วงนี้ก็โปรระบาดหนักๆก็ขอให้ทุกคนทำใจนะฮะระบาดยิ่งกว่าโควิดอีกไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เอาก็โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับลาไปก่อนอาจจะพูดเร็วพูดติดขัดพูดไม่ชัดบ้างก็ขออภัยด้วย เพราะผมไม่ใช่มืออาชีพนะฮะ รักทุกคนนะครับบ๊ายบาย